แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์บรรยายเสียงสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ SRT Majestic Jungle Train สองพันยี่สิบห้า โดยไม่มีหัวข้อหรือการแบ่งย่อหน้า เหมาะสำหรับช่อง YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดตัวหนึ่งในรถไฟที่หรูหราและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเท่าที่เคยมีมา กับโครงการ SRT Majestic Jungle Train สองพันยี่สิบห้า รถไฟสุดพิเศษที่พาผู้โดยสารเข้าสู่โลกแห่งธรรมชาติอันงดงามของผืนป่าไทย เส้นทางสายนี้ได้ถูกออกแบบให้วิ่งผ่านพื้นที่ป่าเขียวชอุ่มของภาคตะวันตกและภาคใต้ของประเทศไทย ครอบคลุมเขตอุทยานแห่งชาติ แหล่งมรดกทางธรรมชาติและชุมชนพื้นถิ่นที่ยังคงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไว้อย่างสมบูรณ์ SRT Majestic Jungle Train สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความกลมกลืนกับธรรมชาติตัวขบวนรถไฟใช้หัวรถจากพลังงานไฮบริดที่สามารถสลับระหว่างระบบไฟฟ้าและระบบดีเซลชีวภาพ โดยไม่ปล่อยมลพิษต่อผืนป่าที่อ่อนไหว ด้วยเทคโนโลยีควบคุมเสียงที่ล้ำสมัย ทำให้การเดินทางเงียบสงบไม่รบกวนสัตว์ป่า รถไฟได้รับการออกแบบให้มีความโปร่งโล่ง เปิดรับแสงธรรมชาติและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของผืนป่าผ่านหน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่ ภายในขบวนรถไฟผู้โดยสารจะได้สัมผัสประสบการณ์ระดับพรีเมียม ห้องโดยสารแบบ Grand Forest Suite มีขนาดใหญ่พร้อมเตียงคู่ห้องน้ำส่วนตัวและระเบียงชมวิวแบบส่วนตัวนอกจากนี้ยังมีห้องโดยสารแบบ Jungle Lounge สำหรับการพักผ่อนพูดคุยและจิบเครื่องดื่มเย็นๆท่ามกลางบรรยากาศของป่าเขตร้อน พร้อมบริการอาหารไทยแท้จากเชฟท้องถิ่น โดยวัตถุดิบที่นำมาใช้เป็นผลผลิตจากชุมชนรอบแนวรถไฟ นำเสนอผ่านเมนูอาหารพื้นบ้านที่หายากและเต็มไปด้วยเรื่องราว เส้นทางของ Majestic Jungle Train เริ่มต้นจากสถานีกรุงเทพอัปเกรดใหม่ มุ่งหน้าสู่กาญจนบุรีผ่านแนวเทือกเขาตะนาวศรีจากนั้นเข้าสู่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ สะพานข้ามแม่น้ำแควเส้นทางช่วงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ผู้โดยสารจะได้สัมผัสความงดงามของธรรมชาติพร้อมเรื่องราวประวัติศาสตร์อันลึกซึ้ง เมื่อผ่านกาญจนบุรีรถไฟจะมุ่งหน้าลงใต้สู่แหล่งธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์อย่างจังหวัดระนอง ชุมพรและลงสุดที่ปลายทางอ่าวไทยฝั่งตะวันตก ที่สถานีป่าตองในภูเก็ต หนึ่งในประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดคือการแวะพักกลางป่าเขาในสถานีธรรมชาติที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ โดยสถานีนี้ไม่มีการตัดต้นไม้แม้แต่ต้นเดียว โครงสร้างทั้งหมดล้วนทำจากวัสดุธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่น เช่นไม้ไผ่ไม้สักและหินธรรมชาติ ผู้โดยสารสามารถลงจากรถเพื่อเดินป่าในระยะสั้น เยี่ยมชมสวนสมุนไพรพื้นบ้าน หรือเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากชาวบ้านที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตแบบยั่งยืน SRT Majestic Jungle Train สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทางแต่มันคือการเปิดประตูสู่มุมมองใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผ่านเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าแต่เคารพธรรมชาติ หนึ่งในฟีเจอร์เด่นของรถไฟสายนี้คือระบบ เอ อาร์ Vision บนกระจกหน้าต่าง โดยผู้โดยสารสามารถใช้แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนสแกนทิวทัศน์ด้านนอก และรับข้อมูลแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางชีวภาพของพันไม้ สัตว์ป่าหรือประวัติศาสตร์ของพื้นที่ที่รถไฟแล่นผ่าน ภายในห้องอาหารมีการเสิร์ฟเมนูหมุนเวียนตามฤดูกาล ซึ่งในฤดูร้อนจะเน้นผลไม้เขตร้อน เช่นมะม่วงทุเรียนและขนุนส่วนฤดูฝนจะเป็นเมนูเห็ดป่าต้มยำพริกสดและอาหารที่เพิ่มภูมิต้านทานเช่นน้ำสมุนไพรพื้นบ้านพร้อมของหวานที่ใช้ใบเตยข้าวเหนียวดำและมะพร้าวเผาเป็นส่วนประกอบในทุกมื้ออาหารมีคำอธิบายถึงวัตถุดิบและภูมิปัญญาเบื้องหลังที่น่าสนใจ สำหรับความปลอดภัยรถไฟสายนี้ใช้ระบบควบคุมการเดินทางอัจฉริยะที่สามารถประเมินสภาพเส้นทางล่วงหน้า เช่นฝนตกหนักหินถล่มหรือสัตว์ป่าข้ามทางโดยมีระบบเบรกอัตโนมัติและจอแสดงผลสถานะรถไฟแบบเรียลไทม์ในทุกห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ไกด์ประจำขบวนที่ผ่านการอบรมจากกรมอุทยานและสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่าในพื้นที่ระหว่างทาง บรรยากาศของการเดินทางบน SRT Majestic Jungle Train สองพันยี่สิบห้า เป็นเสมือนการพักผ่อนบนโรงแรมระดับ ห้า ดาวกลางธรรมชาติขณะที่รถไฟวิ่งผ่านลำธารเสียงนกร้องสายหมอกบางๆลอยเหนือยอดไม้และกลิ่นหอมของป่าเขตร้อนกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ทำให้การเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน และเหมาะกับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่ต้องการสัมผัสประเทศไทยในมุมที่ไม่ซ้ำใคร เส้นทางนี้ได้รับการวางแผนโดยคำนึงถึงความยั่งยืน ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจ และสังคมโดยความร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่ตลอดแนวทางรถไฟ สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นผ่านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน อาหารพื้นบ้านและบริการทัวร์ธรรมชาติขนาดเล็ก ทำให้ทุกการเดินทางของผู้โดยสารมีส่วนช่วยอนุรักษ์ผืนป่าไทย ในช่วงค่ำคืนรถไฟจะหยุดพักที่จุดชมวิวซึ่งได้รับเลือกอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ผู้โดยสารได้สัมผัสกับค่ำคืนท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริง มีการจัดกิจกรรม stargazing หรือการชมดาวพร้อมคำบรรยายจากนักดาราศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีเวิร์กช็อปเล็กๆ เช่นการทำเครื่องหอมจากสมุนไพรป่าการวาดภาพจากสีธรรมชาติ และการสาธิตการทอผ้าแบบดั้งเดิมจากกลุ่มแม่บ้านท้องถิ่น เสียงรถไฟค่อยๆ เคลื่อนตัวผ่านเส้นทางสายเขียว เสียงล้อสัมผัสรางสะท้อนกับเสียงใบไม้ เสียงลมและเสียงน้ำตกไหลสร้างบรรยากาศแห่งความผ่อนคลาย SRT Majestic Jungle Train สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นมากกว่ารถไฟมันคือการเดินทางผ่านมิติของเวลา ธรรมชาติวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของผืนป่าไทยอย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่สนใจเดินทางสามารถจองตั๋วผ่านแอปพลิเคชันขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือผ่านเว็บไซต์ทางการ โดยมีรอบการเดินทางทุกสัปดาห์ทั้งแบบเที่ยวเดียวและแบบไปกลับ พร้อมบริการรับส่งถึงโรงแรมในจังหวัดต้นทางและปลายทาง สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ยังมีบริการล่ามท้องถิ่นและคำอธิบายเสียงหลายภาษา เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงความงามของธรรมชาติไทยอย่างเต็มที่ นี่คือความมหัศจรรย์ของการเดินทางที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับผืนป่าแห่งชีวิต พร้อมให้คุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์นี้ไปกับ SRT Majestic Jungle Train สองพันยี่สิบห้า